รอจริงๆหยุดยัง รอจริงๆรอจริงๆหยุดยังรอจริงๆรอจริง ยังเหรอ
คนละอันคนละอัน
ช้างช้างช้างแล้ว
คุณมานั่งนี่
อะไรหนูมาก่อน
คนละอัน คนละอัน คนละอัน
เอาเพลงแบบไหมดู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  อ่ะเธอร้องดิดูดูดู เอวเอวเอวหยุดยังเนี่ยบอกดิหยุด ยังไม่ว่ามันต่อ ดิว
ฉลาดนี่หว่า
ดิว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 
ไม่ได้ฉลาด ฟัง
ดิว
<laughs> บอกอยู่เด็ก
ดิวดิว ดิวดิวดิวบอกดิ เร็วดิ
เอาหยุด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  ฉลาดร้องกันเลยอะไร
เอาไก่ย่าเถอะค่ะ ไก่ย่าเถอะค่ะมันจะโดนไปเสีย
เขายังไม่หยุด
ฉันจะดูให้เสียเอาเสียโตช้างเอาเสียดูเเอารอจริง รอจริง
ยังไม่ได้หยุดเลย
มาก่อนนะ
อ้าวทำไมไฟไม่ติดเราเปิดไฟแล้วอะ
ช้างหรือช้าง เฮ้ย
ไปไหน
ที่ศาลอะ
มันยังไม่อยู่เนาะช้างช้างช้าง
ไปดูใหม่เลยลูก มันเปิดแล้วไหร่กูจะไม่เห็นแล้ว
เคย
เปิดแล้วไปไก่ตังมา
ไปดูใหม่อะ
ช้างมันจะโตแบบ อยู่ยังเนี่ย
ยังไม่หยุดเอาเล่นไปเรื่อยๆ
ช้างช้างช้างเราเคยใช้ปาก
เอาหยุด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 
จะตั้งแต่ถึงใช่ไหมไปดูใหม่ที่พิง เอานี้กับโต๊ะหิน
แล้วเดี๋ยวลบเราต้องเห็น
เอาใหม่ดิมโกง
ลำระบำชาวเกาะ ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนอเจาะใจเสียงน้ำรำไร เสียงน้ำ
ไก่โอ้ไก่โอ้มันร้องไง
รำไร กระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนหยุด
ดูนั่งก่อน
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เอาเก้าอี้ออก หยุด เฮ้ยยัง
ยังไม่ได้บอกหยุดเลย
หยุด
เฮ้ยนี่หนูมาก่อนเมื่อกี้หนูบอกหยุดเอง
<laughs> เขาบอกหยุดเอง
เอาอย่าตีเขาดิ
เริ่มใหม่
จะได้ฉลาด
<laughs>
เริ่ม
ไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบ
เจ้าอะไร เล่นเลยไก่อ้อไก่อ้อไม่ร้องอะไร
เดี๋ยวได้ไฟติดป่ะ
ลำระบำชาวเกาะไพเราะไม่เอาลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วจ้ะ
หยุดแล้ว เอาก็ยังมีหลายอันไปได้เลยนะ
ชอบ ทำตัวสวย
ไม่ตังไม่อยากเอาไม่อยากไอ้ตังไม่อยากเอาสวย
ตามเขาตีเขาทำไม
มาอะไรนะ ไก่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 โอ้ยมัน